รู้ไหมถ้าเกิดว่าคุณฉุกเฉินจริงๆเนี่ยแอปนี้สามารถช่วยคุณได้นะ เป็นหนึ่งที่คนหลายๆคนการันตีเลยว่ากู้เงินแล้วได้จริง แม้ว่าจะคิดอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมันแพงพอตัวสุดท้ายแล้วมันก็พอรับได้ เอาเป็นว่ามันเป็นเงินกู้นอกระบบนี่แหละ แล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างแพง บอกเลยว่าตกเดือนหนึ่งเนี่ยร้อยละยี่กันว่าได้ แต่ว่าเขาให้เงินจริงไง แล้วก็รอเนี่ยไม่เกินสามชั่วโมงคุณก็ได้เงินกันไปใช้ สเต็ปของที่นี่รู้ไหมว่ากู้ครั้งหนึ่งเนี่ยกู้น้อยๆนะ เช่นกู้สักสามร้อยบาทเนี่ย เขาก็จะหักแปดสิบบาท โอนให้จริงเนี่ยก็เพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาท แล้วการส่งคืนก็เป็นแบบระยะสั้นคือเจ็ดวัน ไม่ต่างกับพวกแอปจีนเลยนะ คือแล้วเวลาคุณ จะคืนเงิน คุณก็สามารถจะถอนเงินเนี่ยออกมาใหม่ได้ด้วย แล้วในขณะเดียวกันเขาก็ขยับวงเงินให้คุณไปเรื่อยๆนะ ขยับไปทีละนิดนะนะ เขาก็ดูคนนั่นเองแหละ แต่ถ้าคุณไม่มีความจำเป็นจริงๆที่อยากจะไปกู้ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนี่ยถือว่าดีมากๆ ก่อนที่คุณจะไปขอกู้เงินกับเขาเนี่ยเดี๋ยวทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่ง เขาก็คือ Credit Shop ผ่อนได้ดอกเบี้ยต่ำ หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยก็คือ Credit U นั่นเอง ใครที่เคยได้ยินชื่อนี้นะ Credit U เนี่ยเขาก็มีการทวงโหดเหมือนกัน และการทวงของเขาเนี่ยคุณก็อาจจะฟังลำบากหน่อย เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย ถามว่าถูกกฎหมายไหม จริงๆแล้วมันก็ไม่หรอก มันก็เป็นเหมือนของจีนนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าเขาคิดดอกแพงก็จริง แต่เขาก็สามารถจะให้คุณกู้เงินได้จริง แล้วในแอปเดียวกันกันเขาสามารถจะผ่อนของหรือจะกู้เงินได้ไปในตัว ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเน้นที่จะไปกู้เงินมากกว่า เพราะว่ากู้เงินได้จริง หากว่าต้องการสมัครก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป หรือ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปหาดาวน์โหลดใน Google Play Store ก็สามารถทำได้ คนที่อยากจะได้แอปนี้เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนี่ยนะ จะผ่อนสินค้าก็ได้นะ หรือจะเอาไปกดเงินก็ตาม เขาให้สมัครได้ง่ายมากๆ คือลงทะเบียนด้วยเบอร์โทร ซึ่งมันจะลักษณะเหมือนคล้ายกับแอปจีนทั่วๆไป เปิดแอปมาแล้วเนี่ย คุณมองหาคำว่า My Credit เลยนะ กดปุ่มตรงนี้ เขาจะบอกให้คุณเนี่ยให้เห็นเลยนะว่าคุณสามารถจะกู้ได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งแสนบาท จริงๆแล้วเขาไม่ได้หลอกนะ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเนี่ย ได้ถึงแสนสักคนหนึ่ง อย่าลืมที่จะกรอกข้อมูลให้ครบนะ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวอาชีพอะไรต่างๆ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยไม่พูดถึงดีกว่ายังไงมันก็ง่าย แต่ถ้าคุณเป็นพวกที่มีอาชีพอิสระ คนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยนะ อยากให้คุณเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ย กับสิ่งที่คุณทำอยู่ เช่นคุณขายของออนไลน์ใช่ไหม หรือว่าขายของ Shopee TikTok อะไรต่างๆเนี่ย คุณเปิดหน้า TikTok แล้วก็เซลฟี่กับหน้านั้นได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่รู้หรือว่ากังวลในอาชีพของตัวเองเนี่ย สอบถามเขาได้ในไลน์ซึ่งเขาก็ตอบไวอยู่ สุดท้ายแล้วมันมีการสแกนใบหน้าด้วยนะ แล้วก็รอการอนุมัติเนี่ยหนึ่งถึงสามวันทำการด้วย หากว่าคุณได้รับการอนุมัติมาแล้วนะ คุณจะได้วงเงินมาก้อนหนึ่งสำหรับที่จะไปผ่อนสินค้าก็ได้ หรือจะไปถอนเงินก็ได้สำหรับคนที่อยากถอนเงินนะ เข้าไปกดที่ปุ่มถอนเงินได้เลย เพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไประบุวงเงินที่อยากจะถอนออกมา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับวงเงินในการถอนเงินที่มากน้อยแตกต่างกันไปนะ ก่อนจะถอนเงินเนี่ยคุณก็ดูซะก่อนเขาจะสรุปค่าธรรมเนียม ค่าโน่นค่านี่ต่างๆ ให้คุณได้ดู ถ้าคุณรับได้คุณก็กู้ต่อ ถ้าคุณโอเค คุณกดรับรหัสยืนยันได้เลย คุณจะได้รับรหัสเป็น โอ ที พี แล้วคุณก็กรอกรหัสนั้นลงไปนะ กดตกลง แค่นั้นคุณก็รอรับเงินได้เลย ที่นี่มันกู้ได้นะ แต่ดอกมันค่อนข้างแพง จะกู้ทั้งทีเนี่ย คิดไว้เลยนะว่าคุณเนี่ยฉุกเฉินแค่ไหนกัน